สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียมือใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ที่ผมเจอกับ Facebook นะครับถ้าพี่ๆคนไหนเห็นแบบนี้ไม่ควรกดติดตามนะครับถ้าเป็นไปได้ห้ามกดติดตามตามในช่องนี้เด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าผมได้ทำแล้วนะครับ Facebook ผมโดนสีแดงนะครับผม
พี่น้องมือใหม่ที่ยังไม่รู้วิธีการกดติดตามเพื่อนแบบไหน ถึงจะมีผล แล้วแบบไหนถึงจะผิดกฎของ Facebook นะครับ ถ้าพี่ๆดูคลิปนี้แล้วพี่ๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์แบ่งปันให้พี่น้องคนอื่นๆได้เห็นด้วยนะครับผมวิธีนี้คือวิธีการที่เราไปกดติดตามในปุ่มตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูนะครับ เห็นแบบนี้นะครับผมนี่ผมจะเปิดภาพให้ดูนะครับพี่ๆเห็นแบบนี้เนี่ยที่พี่น้องหลายๆคนนะครับผมสนใจนะครับผมอย่างเช่นหาผู้ติดตามนะครับผมหาผู้ติดตามหาพี่น้องคนไหนที่สนใจอยากจะเป็นเพื่อนกันนะครับอยู่ใน Facebook อยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับแต่สำหรับพี่น้องคนที่ยังไม่รู้นะครับผมยังไม่รู้วิธีการกดนะครับผมกดติดตามหรือ กดของ Facebook นะครับผมเช่นเราไปกดตรงนี้ครับผมอย่างนี้นะกดดูตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ ความคิดเห็นของเพื่อนอย่างนี้ครับผมนี่มี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมพี่ๆก็กดเข้ามาเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ยพี่ๆก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าคำว่าติดตามเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมมันจะเป็นสีเขียวนะครับเออนั่นแหละครับผมสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะเป็นสีน้ำเงินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมถ้าพี่ๆเลื่อนไปเนี่ยพี่ๆก็จะเห็นเยอะแยะนะครับ แต่พี่ๆบางคนเนี่ยก็เข้าใจผิดนะครับนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้เข้าใจผิดว่าเออสามารถกดติดตามตรงนี้ได้แบบแบบง่ายจริงครับง่ายจริงครับผมแต่ผลตอบรับ ไม่มีนะครับผมไม่ได้อะไรเลยเหมือนศูนย์เปล่านะครับผมเช่นเราไปกดติดตามแบบนี้ นะครับกดติดตามแบบนี้เลยนะครับ อ่าอย่างเช่นกดติดตามแบบนี้นะคำติดตามนะครับผมติดตามอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับผม ไม่มีการตอบรับมาเลยนะครับผมคือเหมือนเรากดติดตามเขาคนเดียวนะครับการแจ้งเตือนบัญชีมันก็ไม่มีการตอบรับมาเลยนะครับผม แบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่ดีนะครับผมไม่ดีเลยแล้วก็ทำให้ Facebook นะครับผมทำให้ Facebook เนี่ย มีการปิดการมองเห็นแล้วก็สามารถทำให้บัญชีของ Facebook ของเราเนี่ยครับผมคืนเป็นคำเตือนและสีเหลืองและสีแดงไปได้นะครับผมแล้วก็มีการสแปมด้วยนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผมสำหรับมือใหม่ทุกคนนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ครับผมเยอะแยะไปหมดเลยก็แบบนี้ไม่ควรทำนะครับผมผมแนะนำเลยว่าไม่ทำดีกว่านะครับแต่ถ้าพี่ๆอยากจะทำเนี่ยผมจะบอกวิธีหนึ่งนะครับผมถ้าอยากจะทำจริงๆ อยากจะติดตามแบบมีคุณภาพนะครับผมติดตามไปติดตามกลับแบบดีแบบช่วยกันนะครับผมมีการแบบช่วยกันนะครับผมเราช่วยเขาเขาช่วยเราประมาณนี้ครับพี่ๆกดไปตรงนี้เลยนะครับผมกดดูรูปภาพของเขาเลยนะครับผมดูรูปภาพเขาเลยง่ายๆนะครับผม กดแบบนี้เลยนะครับ กดดูรูปภาพเลยนะครับผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ กดเพิ่มไปเลยนะครับ เวลาพี่ๆกดมาแล้วเนี่ยพี่ๆก็จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดจุดสามจุดนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าพี่ไม่กดจุดสามจุดพี่ๆก็ดูคลิปของเขาก่อนเริ่มแรกนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็กดคำว่าเรียวนะครับ นี่แหละพี่ๆก็จะเห็นคลิปของพี่น้องเนี่ยนะครับผมเนี่ยคลิปเยอะแยะนะครับผมทีนี้เนี่ยเราช่วยช่วยดูเลยนะครับผมช่วยดูก็กดกดดูคลิป นะครับผมกดดูคลิปเลยนะครับผมกดดู กดดูคลิปเนี่ยวิธีการกดติดตามกดดูคลิปให้จบนะครับผมดูดูคลิปก่อนนะครับผมฟังคลิปดูคลิปให้จบ แล้วก็กดไลค์นะครับผมกดไลค์หนึ่งทีนะครับผมกดไลค์เสร็จแล้วก็กดคอมเมนต์เข้าไปนะครับผมกดคอมเมนต์เลยนะครับผมยังสวัสดีครับประมาณนี้นะครับผม ก็ ทำแบบนี้ดีกว่านะครับผมทำแบบนี้คือมันมันมันจะดีมากเลยนะครับผมนะครับผมเนี่ยครับติดตามมันก็จะอยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับผมติดตามได้เลยตรงนี้นะ โอเคนะครับผมอันนี้คือดีกว่านะครับผมช่วยดูคลิปเขานะครับผมช่วยเอ่อคล้ายว่ามันมันต้องช่วยกันนะครับผมเราช่วยเขาเขาช่วยเราประมาณนี้ครับผมแล้วก็ เอ ไอ มันก็จะช่วยดันคลิปของเราเนี่ยแหละให้คนอื่นเขาเห็นเหมือนกันนะครับผม นี่เขากดติดตามได้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้กำลังติดตามโอเคที่เราจะมาทำแบบที่ผมที่ผมกำลังบอกพี่ๆเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยดีกว่าทำแบบนี้นะดีกว่าที่แบบกดเติ้งเติ้งติดตาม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 แบบนี้อันนี้ไม่ดีนะครับผมมือใหม่ฝากด้วยนะครับผมสู้ๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวก็ผ่านกฎเกณฑ์ทั้งหมดเลยนะครับผมให้กำลังผมขอให้กำลังใจพี่ๆทุกคนสู้ๆ